นะ เนี่ยต้นมะกอกของเรา ใหญ่มาก กี่ปีอะไรเงี้ย ไร่เรามีนะคะ ไร่เรามีนะคะต้องแย่งกับกระรอกกระรอก กระรอกกระรอก มันกรอบเปรี้ยว
สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะไปที่ อ่า ไร่พิมพีกันนะคะ จะไปเก็บลูกมะกอกนะคะ มาทำน้ำพริกค่ะ แล้วก็จะแวะไปดู อ่า สวนโกโก้ด้วยค่ะ แล้วก็นาด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของอ่างเก็บน้ำแก้มลิงค่ะ ก็น้ำเยอะอยู่นะคะ ค่ะ สำหรับส่วนของอ่างเก็บน้ำแก้มลิงนะคะ ก็เป็นโครงการในพระราชดำริของ อ่า ในหลวงองค์รัชกาลที่เก้าของเรานะคะ ท่านทรงทำโครงการไว้นะคะ ก็ทำให้พวกเราค่ะ มีน้ำทำนานะคะ ในเวลาที่ อ่า ไม่มีน้ำค่ะ นอกจากจะมีน้ำทำนาแล้วนะคะ ในส่วนของอ่างเก็บน้ำแก้มลิงนะคะ ก็ยังมีทัศนียภาพที่สวยงามมากๆค่ะ ค่ะ ทางไปที่ไร่ก็จะขรุขระนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่ายังไม่มีถนนคอนกรีตนะคะ ตอนนี้ยังเป็นถนนลูกรังอยู่ค่ะ ถึงแล้ว ไร่พินพี ไฟ แห้งเร็ว ฮะ บางต้นก็โตนะคะ ตัวนี้โตนะคะ แต่ใบมันไม่ไหม้นะ เนี่ยใบมันไม่ไหม้ต้องใส่ยาอะไรปะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเก็บมะกอกน้ำนะคะ ในไร่ของเรามีมะกอกน้ำ โอ้ย ตามเขาไปนะคะ ตามเขาไปนะคะ นำไปไม่รอเลยค่ะ ไม่รอเลยค่ะ <laughs> ต้นตรงนี้สวยมากนะคะ ต้นอะไรนะ หญ้าอะไรสักอย่าง
มันมีลูกแล้วเหรอ
ก็เขามาขายแล้วแสดงว่ามีแล้วดิ เมื่อก่อนเราเก็บกันตรงแถวๆเนี้ย
มีเออมีว่ะมีลูกแล้ว
ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ เออใส่หมวกนี่ไง เรามีหมวกแล้วเดี๋ยวทำที่หิ้ว ใส่หมวกใส่หมวก
ใส่
ใส่หมวกได้อ่ะ
ถือดิ
อ่ะมันหิ้วไงผูกทำหิ้วดิ
อ๋อ
ผูกนะผูกผูกเชือกอะ เชือกผูกกันแล้วทำหิ้วเดี๋ยวเขาหิ้วให้
อ๋อ
อ๋อแต่มันจะตะแคงนิดนึง
มันยังลูกเล็กอยู่เลยอะ
เหรอ นี่ค่ะต้นมะกอกของเรา ใหญ่มาก กี่ปีเนี่ยอย่างเงี้ย ถึงร้อยปีปะ
ไม่รู้ดิ
มันเป็นผลไม้เฮ้ยหรือมันเป็นผัก เป็นผักที่แบบไว้ใส่แบบบีบกับ เอาน้ำมันบีบกับนะคะนะคะ ลูกเล็กๆนะเล็กไปเล็กไปไง
มันจะเอาไปเยอะขนาดไหน
ก็เอาไปนั่นแหละ
นี่ตรงนี้ก็มี เก็บไว้แต่ว่ามันเนี่ยค่ะ มะกอก ที่เขาไปทำกับน้ำพริกนะคะ ไร่เรามีนะคะ นี่ ไร่เรามีนะคะต้องแย่งกับกระรอกกระรอก กระรอกกระรอก มันจะออกเปรี้ยวๆมันจะออกเปรี้ยวๆนะคะทุกคน ฮะ อะไรนะไม่รู้เรื่อง
ลงมาก็ของแคะ
เออ ใช่เนี่ยนี่อะไรเยอะเลย เก็บพอแล้วนะคะเราจะออกแล้วนะคะ เฮ้ยจริงๆมีเยอะแยะมากมายนะคะแต่เอาไปแค่นี้พอ เดี๋ยวกินไม่หมด เอาไว้ให้กระรอกกระแต ที่จริงไร่เรามีต้นมะหมกร้อยปีด้วยนะ
อืม
แต่ว่าเราก็ไม่เคยไปเก็บมะหมกมากินสักที โอ้ยตรงนี้สวยจังเลย เขาเรียกต้นอะไรนะไอเนี่ย
อืม
ต้นอะไรนะหญ้าๆอะไรเนี่ย ต้นพง หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ พยุง
มีต้นมะขามป้อมมีตรงนี้อีก
นี่นะคะเราก็พาดูต้นไม้นะคะ
พยุงนะคะมาปลูกไว้
ที่เราเคยมาปลูกไว้นะคะ เมื่อปีที่แล้วค่ะ
มะขามป้อม
มีหลายต้นด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพะยูงนะคะ
มะขามป้อม บางต้นก็ตายเนาะ
ต้นมะขามป้อมนะคะ ก็ หญ้าโตกว่านะคะ
ต้นก็ตายโหด บางต้นก็รอดต้นไหนแข็งแรงก็รอดนะคะ
มีอีกตรงนั้น เรียกว่า
<laughs> แต่ตอนนี้หญ้าสูงกว่าแล้วค่ะ หญ้า เนี่ยต้นไอเนี่ย สูงกว่าแล้วค่ะ ได้หมวกมาพอดีเลย
เป็นแนว
มะขามป้อม
ใช่เป็นแนวมันตาย
จำได้เนาะ
ทำได้ปลูกเองเนี่ย
มะขามป้อมมะขามป้อมนะคะ
เนี่ยมันตายแล้วสองต้น ไม่ได้รดน้ำไม่ตาย
จ้ะ ไปไหนอ่ะลงเหรอ
พายรถมาดูน้องหมา
ฮะ
พายรถมาดูน้องหมา
<laughs> แตกใบอ่อนแล้วค่ะ นะคะ แตกใบอ่อนแล้วค่ะ อันนี้ก็แตกใบอ่อนแล้ว แตกใบอ่อนแล้วนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ อยู่กันดีๆนะลูก ก็แตกใบอ่อนเยอะนะคะ <laughs> แต่อันนี้ใบเหลือสองใบ นะคะ อันนี้
น้ำน้องเหลือง
อันนี้แตกใบอ่อนเหมือนกันนะคะ
หนูเล่น อยากลงที่เหลือง
ได้มะกอกเยอะแยะเลยนะคะ มีหมวกก็มีประโยชน์ค่ะ
แล้วกินแน่เลย
นกอะไรเป็นกำแหย่งเนี่ย
แล้ว กินตัวที่มา
เหรอ
ข้าว
อืม เมื่อไหร่เราจะลุสระ
ก็ตั้งใจบอกให้เก็บข้าวอ่ะ ในตอนเย็น
ต้นกระดังงาบ้าน เจ๊อ้วน ตอนนี้โตแล้วจ้า เอามาแบบต้นเล็กมาก หลายปีแล้วคือปลูกทิ้งไว้มันก็ไม่ต้องรดนงรดน้ำเลยนะ มันก็งามค่ะ ขนาดเป็นดินขอบสระนะคะเนี่ย อุ้ย งามมาบนหลังคา หลังคาพังแล้วค่ะ หลังคาพังแล้ว เดี๋ยวต้องทำหลังคาใหม่ แต่ว่าตรงนี้มันไม่มีคนอยู่ค่ะ ไว้เก็บของอย่างเดียวนะคะ งามมาก งามมากๆ ค่ะ นี่ก็เป็นต้นดอกไม้ที่อยู่ริมนานะคะ สีม่วงสวยๆเลยค่ะ แต่ไม่ทราบว่าชื่อต้นอะไรนะคะ ใครรู้ช่วยบอกกันบ้างนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คลิปการพาชม ไร่พิมพ์พิมพ์นะคะ แล้วก็ไปเก็บมะกอกกันนะคะ มะกอกป่าค่ะ มาทำน้ำพริกก็จบแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ สวัสดีนะคะ